ต้องอะฮัมเลยทีเดียวนะครับชาวเน็ตตอนนี้ครับถึงกับมีการตั้งฉายาให้กับพี่แจ๊ค ธนพลว่าผู้มาก่อนกาลสำหรับนักร้องดังอย่างพี่แจ๊ค ธนพลเจ้าของบทเพลงจดหมายลาจิ๋มครับจากการแต่งของพี่หนุ่มชวัฒน์วิทย์ยิ่งยศเสนีที่กลับมาเกิดกระแสอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งต้องย้อนกลับไปเหตุการณ์นั้นก็คือเรื่องของคุณแม่นั่นแหละครับได้ออกมายอมรับกับทนายเดชาว่าตนเป็นคนที่ส่งโทรศัพท์ของลูกสาวให้กับบังแจ๊คเพื่อที่จะกู้ข้อมูลในโทรศัพท์ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวครับซึ่งทางด้านของทนายเดชานะครับก็ได้มีการขอถอนตัวจากเกณฑ์เป็นทนายของคุณแม่เนื่องจากว่าความเห็นที่ไม่ตรงกันและในเวลาต่อมาครับอย่างพี่หนุ่ม กรรชัยเองก็ได้มีการโพสต์เพลงจดหมายลาจิ๋มของพี่แจ๊คผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นว่าฟังเพลงเพราะๆดับความร้อนกันครับ <laughs> แน่นอนละครับว่าหลังจากที่โพสต์เนี่ยนะครับถูกแชร์ออกไปทั้งทนายตั้มรวมถึงชาวเน็ตอย่างพวกเราเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายตัดภาพมาที่พี่แจ๊คครับผมเจ้าตัวก็ได้มีการแชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมกับแคปชั่นว่าลาก่อนนะจิ๋มนอกจากนี้ครับก็ยังมีการโพสต์คลิปวิดีโอเพลงนี้ในช่อง TikTok ของตัวเองจนแฟนคลับเนี่ยแซวหนักมากถึงเพลงดังนะครับว่าเป็นผู้ที่มาก่อนกาลอีกด้วยล่ะครับ
ยังไงคะแจ๊ค
เขียนจดหมายลาจิมแจ็คต้องแจวจุบจุบจิ้มจู่โจมแจ็คปุ๊บเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จวบจอยจนจบจริงๆแจ็คเจ็บใจจากจิมจิมจ้าแจ็คจึงอยากจะจบ
จบยัง
จบแล้ว
<laughs>
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ